สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกับพี่สาพากินพาแซ่บ channel อีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้พี่สาก็จะพามากินมะกอกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เปรี้ยวปากเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มาแบบกินคาต้นเด้อค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า พี่สาจะหาลูกใหญ่ๆเด้อค่ะ กินค่ะ มะกอกเด้อค่ะ นี่กินของเปรี้ยวเด้อค่ะ ส้ม ส้มค่ะ เป็นจั่งซี้เด้อค่ะ พี่สามานั่งกินหลังสวนเด้อค่ะ จะได้ยินเสียงพ่อลูกก็คุยกันนะเด้อ อยากกิน ในตาสว่างนะคะ บ่ต้องล้างนะคะ โอเคเนาะ พี้เด้อค่ะ ต้นมะกอกของพี่สาเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ ส้มดีเด้อค่ะ กินแล้วสะใจเด้อ กินก่อนเฮ็ดงานเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ถ้าเราบ่เด็ดมันก็จะร่วงหมดเด้อค่ะ พี่สาก็เลย นี่ ต้นมะกอกเด้อค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีสงกรานต์นะคะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเด้อค่ะ เนาะ ปีใหม่ไทยบ้านเฮาเนาะ จั่งใดพี่สาก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆเด้อ ปีใหม่ปีนี้เด้อค่ะ เพราะว่ายิ่งโควิดหลาย พี่สาก็ยิ่งเป็นห่วงทุกๆคนเนาะ จั่งใดพี่สาก็ มาคลิปนี้ก็มาสั้นๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จั่งใดมื้อนี้พี่สาก็จะมาคลิปสั้นๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จั่งใดก็ถ้าไปเห็นพี่สากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ไผ ก็เขียนคอมเมนต์มาบอกพี่สาก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งน้อยใจกันนะคะ จั่งใดก็มันต้องใช้เวลาเนาะที่ว่าจะเข้าไปเบิ่งแต่ละช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพราะว่าจั่งใดพี่สาก็จะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ทุกๆคนนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจกันเด้อค่ะ เพราะว่าจั่งใดพี่สาก็ฮักกันทุกคนเนาะ ก่อนที่พี่สาจะจากไปเฮ็ดงานนะคะ เพราะว่าพี่สาต้องไปเฮ็ดงานนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทย หรือว่าสวัสดีวันสงกรานต์ของไทยๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพ ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆเฮงๆ อย่าติดโควิดเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยของเฮาก็โควิดหลายเนาะ แล้วก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ช่องพี่สาพากินพาแซ่บแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้พี่สาก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ แค่มากินมะกอกเด้อค่ะ แล้วพี่สาจะไปเฮ็ดงานต่อเด้อค่ะ เพิ่งเลิกงานเช้าเฮ็ดงานแลงนะคะ เนาะ เพราะว่าพี่สาก็บ่ได้กินเงินหลวงเด้อค่ะ พี่สากับสามีกับครอบครัวเด้อค่ะ ก็เฮ็ดงาน หาเช้ากินแลงกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ครอบครัวก็บ่ได้ร่ำรวยเด้อค่ะ เนาะ จั่งใดก็มาพ้อกันคลิปหน้าเลยค่ะ ว่าคลิปหน้าเดี๋ยวพี่สาก็จะหาแนวกินแซ่บๆมาให้สู่พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมาแซ่บๆนำกันเนาะ โอเคค่ะ ฮักกัน แพงกันเอาไว้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ห้ามพลาดเด้อค่ะ บ๊ายบาย